ทางจังหวัดจันทบุรีได้มีการจัดพิธีปลูกต้นโพพระศรีมหาโพธิ์เพื่อน้อมถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ซึ่งเป็นตามโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะ นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยพระราชธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี ร่วมในพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อน้อมถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ตามโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะ โดยมูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม สวนนงนุชพัทยา และองค์กรภาคีเครือข่าย ได้ทำการขยายพันธุ์ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ได้รับมาปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ณสถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ พุทธคยาประเทศอินเดีย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสี่สังเวชนียสถานที่สำคัญที่สุด เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2564 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงประทานต้นพระศรีมหาโพธิ์แก่มูลนิธิ Miracle of Life กระทรวงวัฒนธรรม กรมการศาสนา จำนวน 999 ต้น เพื่อนำไปถวายพระสังฆาธิการ และมอบให้หัวหน้าส่วนราชการนำไปปลูกทุกจังหวัด เพื่อที่ประสบนิกรชาวไทยทั่วทุกภูมิภาคจะได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีถวายพระกุศล โดยมีพระเดชพระคุณพระราชธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เจ้าอาวาสวัดโค้งสนามเป้า และผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ร่วมปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา และสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบต่อไป